สวัสดีครับ วันนี้ Ronall Rider นอกสถานที่นะครับ เราพามานอกเรื่อง biker นะครับ เราจะไปหาคอนเทนต์ทำที่ฟาร์มกันนะครับ วันนี้ได้โอกาสไปฟาร์มนะครับ ไปเราไปกันเลยไปกัน
เราแวะมาที่ ฟาร์มของน้องญาติญาติกันก่อนนะครับ แวะมาเอากระสอบไปใส่ขี้ไก่ที่ฟาร์มผมนะครับ กระสอบเปล่าที่ฟาร์มผมหมดครับ ฟาร์มนี้มีขนาด 15,000 ตัวเลยนะครับ เป็นฟาร์มที่มีขนาดใหญ่กว่าฟาร์มผมพอสมควร ฟาร์มผม10,000 ตัวครับ กระสอบเปล่า 300 กระสอบนะครับ จัดไปจุกๆนะครับ ขอบคุณน้องมากๆเนาะ มาถึงแล้วนะครับวีรพงษ์ฟาร์ม แล้วก็ที่ประกาฟาร์มนะครับ ใช้พื้นที่เดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่ฟาร์มกันเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะมีคอนเทนต์อะไรนะครับ ฟาร์มมีการอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์แนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ฟาร์มได้ติดตั้งเพิ่มเข้าไปใหม่นะครับ ก็คือตัวกล้องวงจรปิดนะครับ เพื่อที่จะดูความเคลื่อนไหวภายในฟาร์ม ใครเข้าออกบ้างนะครับ ซึ่งสามารถดูออนไลน์ผ่านมือถือได้ตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็ย้อน ได้ถึงเป็นเดือนๆเลยนะครับ นี่เป็นระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่ง ทำการเชื่อมต่อกับกล้องนะครับ กล้องก็จะออนไลน์ขึ้น แล้วก็ส่งสัญญาณมาที่แอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ ก็จะสามารถดู กล้องได้จากทุกที่เลยนะครับ น้องๆไก่กำลังทานกันอร่อยอร่อยเลยนะ กล้องตัวนี้ส่องด้านหลังเพื่อดูพัดลมนะครับ การทำงานของพัดลมนะครับ ตอนนี้ขี้ไก่ของเรามีมหาศาลเลยนะ 500-600 กว่าถุงเลยนะครับ พร้อมส่งนะครับ ก็มีคนมาเอาเรื่อยๆนะครับ ก็ EP นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับระบบกล้องวงจรปิดนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ ผมบอกเลยว่าช่วยในการบริหารงาน ในการ ติดตามปัญหาหรือสิ่งผิดปกตินะครับก็ทำให้ เรา พบสิ่งผิดปกติได้เร็วขึ้นนะครับทำให้เราแก้ปัญหาได้เร็วขึ้นนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เป็นการนอกเรื่องไบเกอร์นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ ก่อนจากกันไปนะครับผมก็มีเบื้องหลังขำๆมาให้ชมปิดท้ายนะครับผม
โอ้ยดอ พ่อบอกว่าไปกันไปเฮเข้าใจไหม เอาใหม่เลย